สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะ ก็ รุ่นนี้เนี่ยผมเล็งไว้เป็นปีแล้วเอางี้ดีกว่านะครับผมเล็งไว้เป็นปีเลยนะครับผมอยากซื้อมากนะอยากซื้ออยากได้อยากลองมาขับนะครับผมเครื่อง L Twin พอได้มาแล้วเนี่ยลองขับโอ้โห สมใจอยากเลยนะ ขับโคตรดีเลยซูซูกิเนี่ยขับดีจริงๆนะขับดีจริงๆ แล้วโครงแดงด้วยนะครับผม ออกห้างนี่ต้องบอกว่าราคาเนี่ย ไม่ถูกนะ ออกห้างเนี่ย 280,000 290,000 นั่นเล่นไป นะผมคันนี้โครงแดงด้วยรถบ้านมือเดียวกุญแจ2ดอกครบเลยนะครับผม คันนี้ 125,000 บาทโอ้โหถูกกว่ามือหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเกินครึ่งนะและสภาพแบบนี้ด้วยนะเลขไมล์ไม่เยอะสภาพต้องบอกว่ากิ๊บกิ๊บ เดิมทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยเอางี้ดีกว่านะครับผม อ่ะก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมคันนี้เป็น Suzuki SV 650 ปี 2018 ออกรถ 9,000 บาทนะฮะดาว 9,000 บาทดูยอดผ่อนก่อน 2,900 ได้ 650 สภาพนี้ยอดผ่อน 2,900 ออกรถ 9,000 นะครับ 2,900 กว่า 5 ปีหรือ 3,300 3,400 แค่ 4 ปีเท่านั้นได้ 650 ไปขับโอ้โหโคตรคุ้มเลยหล่อด้วยนะแรงด้วยที่สำคัญนะครับผมเรามาดูรอบคันกันก่อนว่าเป็นยังไงนะคันนี้ต้องบอกว่าเดิมๆทั้งคันนะ สภาพต้องบอกว่าโคตรกิฟเลยนะครับโคตรกิฟเลยเป็นไง โอ้โหนะโครงแดงสวยมากนะแดงแก้วนะครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะจานเบรกสวยยางเป็นยางเดิมโรงงานเห็นไหมฮะ สีลาย ของยางยังอยู่นะครับผมนี่หม้อน้ำสวยๆดูเครื่องดูเครื่องแม่เจ้าใส่กิ้งนะครับผม นี่เห็นไงคันนี้เน้นเดิมทั้งคันนะเนี่ยท่อเดิมโรงงานนะขับสนุกมากบอกเลยนะครับ ขับโคตรสนุกอ่ะ ผมชอบ จริงๆอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมลองนะได้ซื้อเข้ามานะครับหลังจากที่เล็งมาเป็นปีนะหารถยากเหลือเกินนะอยากได้นะเป็นกิเลสส่วนตัวเลยนะครับ จานเบรกหลังเนี่ยโอ้โหสวยเลยนะผ้าเบรกเต็มๆนะครับผมนี่ช่วงหัวสีก็โอเคสวยนะ ท้ายเดิมโรงงานคันเนี้ย ต้องบอกว่ารถใช้งานเลยนะครับผม คือไม่แต่งเลยนะ ได้รถมาจากศูนย์ซูซูกิเนี่ยต้องบอกว่าไม่แต่งเลยนะครับผมดู นะโซ่สเตอร์ใส่กิ้งเห็นไหมฮะโอ้โหสเตอร์ใสๆอยู่เลยนะพรบ67นะครับผม ภาษี67นะภาษี67นะครับผมน่าจะธันวานะถ้าผมจำไม่ผิดยาวๆในรูเครื่องฮะใสมากใสมากดูนะรายละเอียด รายละเอียดนะ สวยมากนะครับผมนี่เห็นไง โช้คสวยๆนะอาจจะมีนี่หน่อยสีลอกนะสีลอกถือว่าน้อยอันนี้คือถือว่าน้อยมากนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากเลยคันนี้แบบเนี้ยโคตรน้อยเลยนะ ผมได้มาเนี่ยโอ้เจ้าของเดิมไม่แทบไม่ล้างเลยนะผมล้างเป็นวันอะคันนี้นะครับผม นี่เป็นไง สวยมากนะสวยมากเลยนะครับผม โอ้ชอบเลยนะ ครั้งแรกที่ได้ลองชอบเลยนะปิ๊งเลยนะรักแรกพบนะครับ มาคันนี้เรามาดูนะครับเลขไมล์เท่าไหร่เบาะสวยๆนะเบาะนี่สวยๆเลยนะครับผมนี่ถังอะไรก็สวยนะ มีสติกเกอร์สไปเดอร์แมนใส่มาด้วยนะ นี่สีไม่ลงไม่ลอกไม่บุบนะครับเดิมนะครับกระจกเดิมนะแฮนด์เดิมอะไรเดิมนะสวยมากดูว่า clean มากอะนะครับผมใครหา 650 อยู่โอ้โหผ่อนอย่างกับเวฟเลยนะ 2,900 แม่เจ้า ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์ 23,000 ถือว่าน้อยมากดูเสียงก่อนไม่ให้ดูเสียงดิฟังเสียงของ L Twin โคตรชอบเลยนะ นี่มันดูคติชัดๆ L Twin เนี่ยโคตรชอบเลยนะ เครื่อง L เนี่ย เป๊กเลยนะเป๊กเลยนะเครื่อง L เนี่ยนะ โหเครื่องเนียนมากสวยมาก นิ่งกิ๊บ เอาเป็นว่า L Twin นี่คือบิดทีหน้าหงายเลยนะขับโคตรสนุกอะนะครับผมซูซูกินี่ทำรถดีมากนะ สวยจริงๆอะนะครับผมแล้วขับสนุกจริงๆนะแล้ว service โคตรง่ายเลยนะผมล้างให้แบบล้างแบบ detailing เลยนะแบบโคตรใหม่อะนะครับผมโคตรใหม่เลยนะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะเป็นคันแรกของ Bike Nice Shop ด้วยนะซื้อมาเพราะกิเลสชัดๆกิเลสล้วนๆนะชอบมากนะชอบพอลองขับปุ๊บชอบเลยนะชอบเลยที่สำคัญเนี่ยมือหนึ่งอ่ะ280,000 290,000อ่ะนะครับ รถเล็กประมาณนี้นะเกือบ300,000นะมือหนึ่งอ่ะแล้วโครงแดงด้วยนะคันนี้โครงแดงด้วย ทำไปทำมามือ2สภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ Bike Nice Shop ขายแค่ 125,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 129,000 บาท ออกรถ 9,000 บาทผ่อน 2,900 กว่าๆ5 ปีผ่อน 3,300 กว่าๆ4 ปีโอ้โหแม่เจ้าผ่อนในกับเวฟได้650ขับสนุกซูซูกิ ค่ายคนบ้าจริงนะ ขับมันจริงๆนะ เอ้ยนะโอเคสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผม อ่ะ นะใครหาอยู่ก็ลองมาดูนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม Suzuki SV 650 โครงแดงสวยมากนะสวยมากโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ